น้องเพลง โพสต์กำหนดการงานศพ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ สร้างความเสียใจต่อคนครอบครัวและคนสนิทที่รักเป็นอย่างมากสำหรับการจากไปของ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม โดยเฉพาะลูกสาว เพลง ชนธิดา ที่จากคุณพ่อเสีย เธอก็ได้โพสต์ถึงพ่อเอ๋ ที่หลายคนอ่านแล้วต่างเศร้าและไอปาดน้ำตาไปตามๆ ซึ่งมีข้อความว่า I never knew this would be our last song when I made this present for you on your birthday. If I could get another chance, another walk, another dance with him to I'd play a song that would never ever end. How I would love love to dance with my father again. จุดหนูไม่เคยรู้เลยว่านี่จะเป็นเพลงสุดท้ายของเรา หนูทำของขวัญชิ้นนี้ให้พ่อในวันเกิด ถ้าหนูได้รับโอกาสอีกครั้งหนูจะไปเดินเล่นกับพ่อ เต้นรำกับพ่อ และจะเล่นเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อน หนูอยากเต้นรำกับพ่ออีกครั้งค่ะ ล่าสุด น้องเพลง ได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมของตัวเองเป็นกำหนดการงานศพของพ่อเอ๋ พร้อมกับเขียนแคปชั่นขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ว่า กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้คุณ พ่อ เพลง คุณแม่ และครอบครัวของเรา กำหนดการงานของคุณพ่อค่ะเบอร์ค่ะยี่สิบแปด ซึ่งก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความเสียใจ และให้กำลังใจน้องเพลง อย่างล้นหลาม